ได้ลุง เอ๊ะ
โอ้โห
อะไรจ๊ะ คืออะไร เป็นไร
เหม็นรัตนา
อือ กินอะไรไปเนี่ย
พี่อย่าไปฟังมันดำเนินการนะคะ
ไป
กูรัตนาหอเลยเป็นพยาบาลที่สดใส
เนื้อ
ตีมันเหม็นขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่มันดำเนินเรื่อง
กินอะไรเข้าไป
ตีมันเหม็นจริงเปล่า
แล้วน้องพี่โนดในบ้าน
เหม็นจริงเลย
มัน
รู้กันเรียบร้อยทุกคน
ไม่ใช่คอนเทนต์นะ
ไม่ใช่ของไหนเลย
ชีวิตพ่อแม่ที่ยั่งยืน
ใกล้เคียงกับตีกูก็เหม็นว่ะ
เหม็นก็ถอยไปสิคะ
เออเออ
ไม่ใช่ก็ตีมันรังเกียจป้าเนี่ย
เฮ้ย
ผมก็อยากให้ป้าคืนดีกับตีมันนะ
โอ้ไม่คืนดีละ
ทำไมอ่ะ
พระรู้เรื่อง
ทำไมไม่คืนดีกับน้องมันนะ
พระรู้เรื่อง
ก็น้องพูดความจริงทำไมไม่คืนดี
เฮ้ยความจริงนี่แหละไม่ใช่บ้านฉัน
ตีตีแล้วมึงจะคืนดีกับป้ารัตนาป่ะน่ะ
เดี๋ยวไง
อืม
คืนดีไหม
หนูพูดถามจริงทุกอย่างเลย
ทำไมตีเหม็นขนาดนั้นเหรอ ป้ามันเหม็นจริงๆอ่ะ
เหม็นก็ถอยไปสิ
เออ
ตี มันไม่ไหวเหรอ ไหวไหม
ไหวเลย
เอาไหวมันไม่ไหวป้ามันเหม็นอยู่ลองพูดมา
เอออืมอืม
ไหวเลย
ป้ามันเหม็นมันเหม็นตีมันเหม็น
พระก็รู้เรื่องนะ เดี๋ยวมากันเต็มที่เลยพี่โนดบอกเรา
ป้าช่วยบอกกินปากป้าว่าอย่าเพิ่งออกมาก่อนบอกมาก่อน
อืม
บอกกินปากป้าเนี่ย
ฉันเป็นคนดีนะใครอย่ามาสั่งฉันอย่างนี้นะ
อืมอืม
ไม่ป้าบอกกินปากป้าว่าอย่าเพิ่งออกกินมาก่อนจะให้ถ่ายคลิปไปก่อนตีมันไม่ไหวจะอ้วกเหรอ
ไม่อ้วกแล้วเลิกอ้วกแล้ว
โอ้ยเฮ้ยตอนนี้อ้วนขึ้นนะ
อ้วน
อ้วนแล้ว
ขึ้นน้ำหนักขึ้นมา5 โล
กินเยอะๆนะรู้ไหม
อืม
อยากกลับบ้านไหม
อืม
และอยากเอาป้ารัตนาไปอยู่ด้วยไหม
อื
แต่งเรื่องไป
ม
ป้าตีจะไปอยู่ด้วยนะ
เออ
แต่งเรื่องไปเถอะเด็กก็ตายโดยอัตโนมัติ
จะเอาไปอยู่ในฐานะอะไรอะ
ศักนินรัตดาวัฒนา
เมียเปล่า
จะเอาไปอยู่ในฐานะอะไรบอกมา
ดานัยมโนด
ไม่อยู่เลย
อ้าวเขาจะเอาไปป้า
เออ
ตีเราอย่างนี้ไงล่ะ
ไม่ตะกิด
เออพี่โนดมากันเต็มเลยถือปืน
มายังไง
โอ้ยไปเย็ด
ก็ช่างตายกันเนี่ย
โอ้ยทำกับเราอย่างนี้นะพระสงฆ์รู้เรื่องหมด
เอ๊ะ ทำไมเองรังเกียจป้าขนาดนั้นเหรอ
คนบ้านใต้ถือปืนทุกคนเลย
อันนี้จริงๆเลย
จริงๆโอเคไปเดี๋ยวกินข้าวไป
ไปเร็ว
อาใครพาตี
ลุกกันเดิน
ไป กินข้าวก่อน
อาจารย์ครับ ผมขอสิทธิ์เราขอมาเป็นจิตอาสาที่นี่ได้ไหมครับ
อะไรนะ
โอ้
ผมขอสิทธิ์เราขอมาเป็นจิตอาสาที่นี่ได้ไหมครับ
ฟังไม่รู้เรื่องคืออะไร
อะไรอ่ะ
อะไรนะพี่ว่าอะไรนะ
ครับสิทธิ์เราขอมาเป็นจิตอาสาที่นี่ได้ไหมครับ
ติดเอาสิทธิ์มาเป็นจิตอาสาที่นี่
อ๋อลูกศิษย์เขา
ลูกศิษย์เหรอ
เออใช่ไหม
ไม่ขอสิทธิ์ครับ
โอเค
โอ้ขอติดเขานั่นแหละจะ
ขอสิทธิ์
ขอสิทธิ์
เป็นจิตอาสา
สิเหรอ
ครับสิทธิ์เรามาเป็นจิตอาสาที่นี่
ขอว่าขอตัวเขามาเป็นจิตอาสากับ
ก็พระจะสึกเหรอ
ครับ
แล้วแต่พระเลย
อืม
นะมาคุยกับพ่อแม่ก่อนเรื่องศึกอะ
อ๋อครับ
นะ งง
เอาไปเร็ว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 เดี๋ยวไปเที่ยวชะอำมาเร็ว
ไปตีกินข้าว
ไปกินข้าวเร็ว
บอกให้ ป้า
เร็วเร็วเดินไม่
จ้า
รับแขกแทนผมหน่อยดิ
ได้เดี๋ยวเขาไม่ให้ไปเที่ยว
อ่ะพี่มาเรื่องอะไรเอ่ย
มา มามามา
บอกไปเลย
มาเรื่องอะไร
มาหาหมอนะคะ
มารักษาตัวจ้ะ
ฮะ
มารักษาตัว
ไม่ใกล้นี่ดิ
ป้าอย่าไปตีเขานะ
พี่เป็นอะไรมา อ่ะเป็นอะไรมา
ไปนะ
คุณแม่เล่าให้ฟัง
เขาเป็นโรคไตป่ะเนี่ย
ต้องให้คุณแม่เล่าผม
ไม่เป็น
เขาเป็นอะไรมาล่ะ
คือว่ากินเหล้าผิดปกติ
โอ้ยมัน
กินเหล้าผิดปกติ
พอกินเหล้าแล้วหลอน หูแว่วคุยคนเดียว
ไม่หลอน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ยังไงอ่ะ
ก็ปกติเนี่ยกินแล้วกินกินแล้วกินอะไรอย่างเงี้ยแบบคล้ายๆกับเอ๊ะมันผิดปกติ
ป้า
อืม
เขากินเหล้าเยอะบอกเขาเลย
ทานเหล้าเขาบอกทานเหล้าเยอะค่ะ
บอกเขาเลยว่าเป็นไงอาการเบื้องต้นจะเป็นยังไงบอกเขาดิ
อืม
ถามเขาสิถามเขาว่า
ก็ถามเขาดิ
บอกมาเลยอาการเบื้องต้นเป็นยังไงบอกความจริงเลยกับ
ไม่ป้าคิดว่าพอกินเหล้าป้าเป็นพยาบาลไงพอกินเหล้าเยอะแล้วมันจะเป็นยังไงต่อ
ประเภทไหนยังไง เขาให้เขาพูดสิเขาเป็นยังไงอ่ะ
ไม่ป้าต้องบอกว่าป้าเป็นพยาบาลให้ความรู้ประชาชนหน่อย
ไม่ต้องมาสั่งฉันเอง
เฮ้ยคุยเยอะเนี่ยเอาคุยเยอะ
โอ้ย เอ้ย
เฮ้ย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 เมาแล้วเมาแล้วเมาแล้ว
พี่โนดมา เฮ้ย เย้ เดี๋ยวเกิด
ให้ความบอกเขาด้วยว่าถ้ากินเหล้าเยอะจะเป็นยังไง บอกพี่เขาดิ คุย
ไปคุยกับตำรวจนะ
ทำไมต้องคุยกับตำรวจกินเหล้าเยอะ
เขาทานยังไงเขาก็จะบอกดีๆ
พี่มันปกติคือเขาติดเหล้าพี่สงสัยอะไรอ่ะ
สง
อยากมียากินมั่งเงี้ย
สงสัยกลัวจะมีพวกวิญญาณ
ไม่ มีการกินเหล้าเนี่ยมันเป็นสันดานพี่
พี่เอ๊ะ
การกินเหล้ามันคือสันดานของเขาเองก็เหมือนคนด่าปากคนด่าจัดๆอ่ะก็คือสันดานของตัวเองนั่นแหละที่ว่าปากจัดเท่าด่านู่นด่านี่เขาเป็นสันดานเหมือนกันคนกินเหล้าคนด่าคนเก่งคนขี้เหนียวเนี่ยมันคือสันดานพี่ แต่ของเขาอย่างดีแหละแค่กินเหล้าอย่างเดียวแต่สำหรับเพื่อนผมเนี่ยทุกอย่างเลยพี่ขี้เหนียวด่าเก่งไม่ทำอะไรมันเป็นสันดานเหมือนกัน นะป้านะ
หมอพูดอะไรมาก็ถูกนะแต่ว่านิมนต์ให้หมอ
คนที่พูดนี่แหละ เดี๋ยวพี่โนดก็มากันเต็ม
ฮะ
รักษาหน่อยกันแล้วกัน
คือถ้าให้ช่วยกับการกินเหล้าอ่ะมันต้องอยู่นี่ครับ
จ้า
มันต้องอยู่ที่นี่ครับเพราะกลับไปมันก็กินอีก
อยู่ได้กี่วันแค่ที่นี่อะ
เป็นเดือน2 เดือน2 เดือน3 เดือนอยู่ได้หมด ถ้าเขาอยากหายอ่ะ นี่กินมายังเนี่ย
ยัง
ยังไม่กิน
ยัง
วันหนึ่งต้องกินกี่ แก้วกี่แก้ว
หลายแก้วหลายโก้งนั่นแหละ
เต็ม40ใช่ไหม
ใช่
40เรา40อ่ะ
ใช่
เนี่ยมันอยู่ที่พี่อะครับถ้าให้เราช่วยเราช่วยได้เราไม่ได้เสียตังค์หรอก ขนาดคนปากด่าเก่งไม่ทำงานทำมาหากินผมยังช่วยเลยนะป้านะ
นะ
ว่าขนาดคนด่าเก่งนินทาเก่งปากเหม็นเนี่ยผมยังช่วยเลยนะ
ดูสายตา
นะป้า
แต่มันเนอะหรอกนะ
ไม่พูดถึงแค่ลูกชายป้าเขากินเหล้า
เฮ้ยพระรู้ทุกอย่าง
มันเด็กๆขนาดผมเจอป้าขนาดผมเจอไอ้พวกด่าเก่งปากเหม็นไม่ทำอะไรพอทำงานทำการเป็นลมโอ้ยฉันเจ็บฉันเดินไม่ไหวก็ยังดูแลเลยป้านะ
ตามมือ อืมใช่ไหมป้า
ไม่ใช่เลย
โอ้โหแม่รู้ตัวรู้ตัว
แค่นี้เด็กๆพี่ เอาไง
อยากให้หมอปัดเป่าไล่เหมือนกับที่นับไม่
ไม่ มันปัดเป่าไม่ได้ก็บอกแล้วการเลิกเหล้าเนี่ยถ้าให้ผมช่วยมันต้องอยู่ที่นี่ไงเพราะมันไม่สามารถไปซื้อกินได้
ไม่ได้
นี่มันอยู่ที่แม่แล้วเอาไง เนี่ยขนาดไอ้คนเนี้ยปากเหม็นผมยังทนอยู่ได้พี่
เฮ้ย
ขนาดปากเหม็นฟันไม่มีไม่ทำงานเอาแต่ใจพอทำงานปั๊บขาแข็งไม่ดีโอ๊ยเจ็บโอ๊ยเจ็บนี่มันน่าตบก็ยังดูแลเลยพี่
อืม
เดี๋ยวนะพี่โนดก็จะมายิงคุณ
ไม่
บ้านฉันตระกูลดี
ผมคุยกับพี่เขาไม่คุยกับคุณ
เฮ้ย จริงนะพระสงฆ์พูดเลยนะ
แล้วก็ อะไรก็ไม่รู้พี่มีตำรวจมีพระ มีพวกมากันเต็มที่ไม่มีใครมา
อืม
ก็มานั่งหัวโด เป็นตอไม้อยู่เนี่ย ผมก็ยังดูแลเลยอ่ะ
รู้สึกปาก
เดี๋ยวมากันเต็มเลยนะตำรวจน่ะ
เอาไงอยู่ไหมอ่ะ
เขาถือปืนยิงโดยอัตโนมัติ
อยู่ที่พี่นั่นแหละ ที่นี่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเสียตังค์พี่กลางวันก็มานั่งรอแดกตรงนี้พอแดกเสร็จก็พาไอ้ต้อยคนคาเข้าห้องน้ำพอเข้าห้องน้ำเสร็จก็นั่งแดกต่อ
อืม
แล้วพอให้ตังค์ปั๊บก็เอามุกใส่หน้าอก
อืม
ป้าเป็นอะไรผมไม่ได้ว่าป้านะ
เฮ้ยเดี๋ยวมากันเต็ม
ผมไม่ได้ว่าป้าป้าอย่าร้อนตัวดิ
กูร้อนตัวเนี่ยบ้านกู ไม่ใช่คนอย่างนี้เลยนะพระสงฆ์ที่วัดพูดน่ะ
งูร้อนตัวดิ
แล้วป้าเป็นคนยังไง
เขามากันเต็มเลยบ้านใต้อ่ะเฮ้ยดีเด่น
แล้วป้าเป็นคนยังไง อ่ะขี้เหนียวไหม
โอ้โห
ไม่ขี้เหนียวหรอกนะ
อืม
ปากเหม็นไหม
ไม่เหม็นเจ๊จุกช่วยนะ
ขยันทำ